เดี๋ยวเราจะมาฝึกนะครับ กดเครื่องคิดเลขนะ แก้สมการ หนึ่งตัวแปรนะครับ แล้วก็กำลังหนึ่ง ถามว่ารู้ได้ไงว่าเป็นหนึ่งตัวแปร อย่างเงี้ยครับ มี x ตัวเดียว แล้วก็มี f ตัวเดียว แล้วก็กำลังหนึ่งกำลังหนึ่งก็คือ x ยกกำลังหนึ่ง แล้วก็ f ยกกำลังหนึ่ง อ่ะอันนี้เฉพาะกำลังหนึ่งนะครับกำลังสองไม่เกี่ยวนะครับกำลังสองเดี๋ยวมีวิธีต่างหากนะครับ วิธีการนะครับ ถ้าเป็นสมการแบบนี้นะเราจะคูณไขว้ก่อนก็ได้ ก็เอาสี่ลบ x คูณสิบ แล้วก็สองคูณ x โอเคไหมมันจะได้พิมพ์ง่ายนะครับนะจะได้พิมพ์ง่าย เอาเป็นเศษส่วนนี้ก็ทำได้นะครับ แต่ว่าอาจจะพิมพ์ลำบากนิดหนึ่งนะครับ ถ้าคูณไขว้ก่อนจะพิมพ์ง่าย เพราะเป็นบรรทัดเดียว นะครับ พี่ขอใช้บรรทัดนี้แล้วกันเนาะ ก็จะเป็นสิบ นะครับ แล้วก็วงเล็บ สี่ลบ x ก่อนจะกด x ตรงนี้นะครับ กด alpha ก่อน เพราะว่า x มันขึ้นสี ม่วงๆนะ ทุกอันที่เป็นสีม่วงต้องกด alpha ก่อนนะครับ แล้วก็เท่ากับ เท่ากับก็สีม่วงนะ กด alpha ก่อน สอง x นะก็คือสีเหลืองทุกตัวจะต้องกดชิป สีม่วงทุกตัวต้องกด alpha นะครับ แล้วก็กด shift solve ยังไม่ใช่คำตอบนะครับ ต้องกดเท่ากับด้วยนะครับ shift solve เท่ากับนะ concept shift solve เท่ากับ อ่า shift solve เท่ากับนะครับเนี่ย ก็จะได้คำตอบ x เป็น สามจุดสามสาม ก็จบ นะไม่ต้องมานั่งย้ายเอง นะครับใครจะย้ายเองก็ได้นะ อันนี้ก็เอาไว้ตรวจคำตอบก็ได้นะครับ แต่ถ้าสมการเรามันยาวขึ้นอย่างนี้ อ่าเวลาพิมพ์ก็พิมพ์เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวตัว f ขอเปลี่ยนเป็นตัว x แล้วกันเนาะ นะกดเริ่มต้นใหม่นะครับ f ขอเปลี่ยนเป็น x แล้วกัน ก็คือ x cos สามสิบ เอ่อทุกครั้งที่กดมุมอย่าลืมใส่วงเล็บปิดให้มันนะครับ คือเลขมันจะเปิดไว้ให้เราต้องปิดเนาะไม่งั้นเดี๋ยวผิดนะครับ แล้วก็ลบ ศูนย์จุดสอง นะครับ แล้วก็ สิบ คูณ เก้าจุดแปด อันนี้เราจะคูณเองก็ได้นะ หรือว่าจะเป็น สิบ คูณ เก้าจุดแปด ก็ได้ แล้วก็ลบ f sin สามสิบ นะครับ f ก็คือ x นั่นแหละ แล้วก็ sin สามสิบ ทุกครั้งที่เปิดตรีโกณอย่าลืมใส่วงเล็บปิดด้วยนะครับ แล้วก็เท่ากับ สิบ คูณ สอง นะครับ อ่ะพิมพ์สมการเหมือนเด๊ะนะครับ อย่าให้ผิดนะครับ อ่าแล้วก็กด shift solve เท่ากับ shift solve เท่ากับนะครับ ก็จะได้ สี่สิบจุดเก้าเก้า โอเคไหมจะได้ สี่สิบจุดเก้าเก้า นะครับนี่คือวิธีการ ไม่งงนะครับอันนี้คือสมการหนึ่งตัวแปรแล้วก็เป็นกำลังหนึ่ง นะวิธีการกดก็แบบนี้ เอ่อข้อสำคัญคือน้องเวลาเจอตรีโกณเนี่ยมันจะมีวงเล็บเปิดให้เราอย่าลืมปิดให้มันนะครับ ถ้าเราใส่วงเล็บไม่ครบถ้วนเนี่ยมันจะกดไม่ได้ คือเลขจะคำนวณไม่ได้ถ้ามีวงเล็บเปิดต้องมีวงเล็บปิด นะครับแล้วก็สมการต้องถูกต้อง โอเคไหมถึงจะได้คำตอบที่ถูกต้องนะครับ